สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทางบ้านนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูมยะนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยของการคมนาคมนะคะเมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับความหมายของการคมนาคมและประเภทของการคมนาคมไปแล้ววันนี้คุณครูมยะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการคมนาคมทางบกนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปท่องคำคล้องจองและเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ คำคล้องจองใกล้ไกลไปได้สามทางเดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ เดินทางไปไหน จะใกล้หรือไกล เราเลือกไปได้ มีอยู่สามทาง ทางบกนั่งรถ ทางเรือลงน้ำ เครื่องบินทุกลำ ไปทางอากาศเอ่ย เด็กๆอย่าลืมฝึกท่องนะคะแล้วเด็กๆก็ท่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็ท่องให้คุณครูฟังด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ การคมนาคมทางบกเป็นการเดินทางติดต่อขนส่งคนหรือสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ การคมนาคมทางบกเป็นการขนส่งที่เราใช้กันเป็นประจำนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งหรือการเดินทางทางบกกันนะคะ อันแรกนะคะรถจักรยานเด็กๆคนไหนปั่นจักรยานเป็นแล้วบ้างเอ่ย รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ ต่อไปรถไฟ รถกระบะ รถตู้ รถโดยสาร รถบรรทุก และสุดท้ายรถไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะเด็กๆต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการคมนาคมทางบกกันบ้างนะคะ เพื่อบรรทุกขนส่งสิ่งของระยะไกลๆทำให้มีความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง แล้วก็อำนวยความสะดวกเมื่อต้องการเดินทางไกลนะคะเด็กๆไปมาดูการปฏิบัติตนในการใช้ยานพาหนะกันนะคะ การขับขี่มอเตอร์ไซค์ควรสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ การใช้รถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ การขับขี่รถยนต์ไม่ควรขับเร็วจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้โดยสารนะคะไม่ว่าจะนั่งรถประจำทางรถตู้หรือรถไฟเด็กๆไม่ควรยื่นศีรษะหรือมือออกมานอกรถนะคะอาจจะทำให้เด็กๆพลัดตกลงมาจากรถแล้วก็เกิดอันตรายได้ค่ะเป็นอย่างไรคะเด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับการคมนาคมทางบกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆนั่งรถมาโรงเรียนไปตลาดไปเที่ยวต่างๆนะคะ ต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ ถ้าทุกคนใช้ยานพาหนะอย่างถูกต้องเคารพกฎจราจรเป็นอย่างดี คุณครูเชื่อว่าทุกคนก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ